สวัสดีครับเพื่อนๆมา ออกกำลังกายกันเน้นชวนกันออกกำลังกายเช้านี้เล่นขา เล่นไปครึ่งชั่วโมงแล้วขออีก10 นาทีก็พอดีคุยกับพี่ๆน้องๆเนาะ ขอบคุณกันมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์และที่ติดตามพี่คนนี้น้องคนนี้หรือมีหลายคนคุยกับผมให้กำลังใจผม แล้วเมื่อวานที่ไลฟ์สดโทษทีมต่อไปนี้จะไม่ไลฟ์สดแล้วคือมันตอบคอมเมนต์กับพี่ๆน้องๆไม่ได้เนาะ วันนี้ก็มาเล่นขากันแบบบ้านๆไม่รู้เห็นหรือเปล่านะถ้าสุดท้ายแล้วมาเก็บสักข้างละ100 ที นะครับเน้นชวนกันออกกำลังกายเนาะ เนี่ยครับไม่มีอุปกรณ์ก็ได้เหงื่อแล้วขาก็แทบจะเป็นไข้เลยนะที่เล่นมา4 วันติดอ่ะ เหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณพี่น้องนะครับหลายๆคนที่ติผมเรื่องขาแล้วก็แนะนำผมกันมา เนี่ยครับไม่มีอุปกรณ์ขอเพียงแค่เราตั้งใจเนาะ อุ้ย มาครับสนุกดี อะไรก็ได้ที่มันทำให้ได้เหงื่อกับการออกกำลังกายเนี่ยมันมีความสุขนะเพื่อนเนาะ มานะครับ เล่นผิดเล่นถูกเปล่าผมไม่รู้นะแต่ผมก็เอาเท่าที่ผมไหวเนาะผมเป็นคนที่เคย เจ็บหลังมาก่อนเวลาเล่น ขาเนี่ยผมถึงไม่ค่อยกล้าเน้นเพราะว่า ถ้าแบกน้ำหนักอ่ะผมเคยเจ็บ ผมยอมรับเลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยลืมนับเลยเอาให้มันร้อนไปเลย มาครับ มาเน้นชวนกันออกกำลังกายนะครับลูกกิ้งมาเพื่อนเดี๋ยววันนี้ส่งให้นะแล้วผมขอบคุณหลายคอมเมนต์เลยให้กำลังใจผมกันมากๆเลยหลายๆคน นะครับกับการที่ซื้อของและเลี้ยงกาแฟผม และหลายคนที่ให้กำลังใจผมยอดไปแข่งน้องยอดไปแข่งโดยเฉพาะพี่เอกเพชรเนาะพี่เป็นทหารอากาศอยู่พี่เคยแข่งแนวเพาะกาย จริงๆในไลฟ์สดเมื่อวานพูดถึงพี่แล้วแต่คอมเมนต์มันอ่านไม่ได้อะก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงเผื่อพี่คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณพี่มากน้องยอด เข้าใจน้องยอดถ้าจะแข่งบอกพี่เดี๋ยวพี่เป็นสปอนเซอร์ให้กราบขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับ เพราะพี่อยากให้แบบบ้านๆก็ไปขึ้นบนเวที และพี่ให้กำลังใจน้องดีมากขอบคุณมากเลยหลายคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะหลายๆคนเป็นนักกีฬาคุยกับผมเยอะมากขอบคุณกันมากที่มั่นใจกัน เหนือสิ่งอื่นใดมาออกกำลังกายกับผมก่อนตอนเนี้ย เดี๋ยวผมเสกขาแล้วผมเล่นหลังต่อเนาะ ขอขาสัก40 นาทีครับ โอ้ย ถูกผิดไม่รู้นะแต่ก็ได้เหงื่อแล้วก็มีความสุขแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าขาตัวเองตึงขึ้นมาเหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณพี่น้องหลายคนพี่ยอดน้องยอดเล่นขาหน่อยนะครับ จริงๆอะขาผมอะผมก็เล่นนะแต่ผมไม่เน้นแต่ก็ขึ้นมา2 นิ้วกว่านะครับนี่จากใจเลยถ้าใครติดตามผมเพื่อนๆในเฟซลองไปไล่ดูผมเคยแบบมีที่วัดอะตอนที่ออกกำลังกายในวัดอะเนาะ ผมออกกำลังกายขาวันแรกอย่างเบ่งแล้วเนี่ยผมจะได้แค่20 นิ้วเองนะแต่พอ ผมเล่นได้ประมาณ2 เดือนฝ่าขึ้นมา22 กว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็พี่น้องแนะนำผมแล้วครับแต่ผมเป็นคนที่ถ้าจะเล่นมีอุปกรณ์เนี่ยผมเล่นโทษทีเนาะไม่ใช่ไม่สุภาพแค่ตัวนั่งเตะขาตัวเดียวเท่านั้นเอง แต่ถ้าพวกกระโปรงกระคอสผมไม่กล้าใช้ของผมพูดจริงๆเลย นะครับ เอามาเดี๋ยวหมดเวลาเนาะ โอ้ย เฮ้ย เลยไม่ได้นับเลย นี่ก็ถือว่าพักแล้วเนาะ แค่ตึงแค่ขาสั่นถอนหายใจหน่อยก็เล่นต่อ อย่างน้อยๆเราก็ได้เผาผลาญที่ดีครับอย่างน้อยๆไขมันออกมั่งแน่ออกหมดไม่หมดเราไม่รู้ สารพิษที่เรากินเข้าไปอ่ะได้ออกมาแน่กับการที่เราขับเหงื่อแบบเนี้ย นะครับ ออกหมดไม่หมดผมไม่รู้เนาะผมถือว่าดีกว่าเราไม่ปฏิบัติ ไม่นับแล้ว วันนี้ไม่นับแล้วเอาแค่ขาร้อน เฮ้ย อุ้ย เพื่อนๆผมขอบคุณเพื่อนๆมากๆที่ช่วยกันดูโฆษณาให้ผมทำให้ผมมีรายได้จาก YouTube ผมก็เช็คมา คือหลานเช็คให้อันนี้คือผมไม่ได้คุยโอ้อวดเพื่อนอย่าคิดอะไรเนาะ ได้มา107เหรียญแต่ก็ยังไม่เข้าก็ให้รอจดหมายแต่ผมคิดว่ามันก็น่าจะได้เพิ่มแล้ว ส่วนหนึ่งที่ผมได้มาคือกำลังใจจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ผมไม่ว่าจะเป็นที่ซื้อลูกกลิ้งบางคนให้พิเศษผมเยอะมาก เหนือสิ่งอื่นใดอย่าคิดว่าผมเป็นคนดีหรืออะไรนะ แต่สิ่งที่เพื่อนๆให้ผมมีรายได้จากตรง YouTube ก็คือจากเพื่อนๆให้ผมเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งวันนี้ที่ตั้งใจเลยเพื่อน ได้มา107 เหรียญก็เป็นเงินน่าจะ 3,000 แต่เงินยังไม่เข้าเนาะ เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้ตั้งใจครับเพราะโควิดมันยังไม่หมด ยังมีคนที่หาเช้ากินข้ามอ่ะบางครอบครัวมีลูกมีเด็ก เดี๋ยววันนี้ตั้งใจจะเอาเงิน 1,500 บาทจากที่ผมได้ประมาณ 3,000 ก็แบ่งหารครึ่งไป แล้วเรามาทำบุญด้วยกันถือว่าเราได้บุญทำด้วยความตั้งใจจริงๆสิ่งที่จะทำเพื่อนอย่าคิดว่าผมเอามาพูดเพื่อเฮ้ยตัวเองดูดี เหนือสิ่งอื่นใดอ่ะเงินที่ได้มาคือเงินจากที่พี่ๆน้องๆแบ่งปันให้ผมเนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเป็นอะไรจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือจะเป็นอะไรแล้วเราก็จะไปตั้งไว้ สำหรับคนที่เขา ยังสับสนอยู่เนาะยังแบบ เงินเขายังไม่พอใช้อ่ะผมก็เรียกไม่ค่อยเป็นติดขัดอะไรอย่าว่ากันแต่วันเนี้ยและส่วนหนึ่งก็มาจากที่พี่ๆน้องๆที่เลี้ยงกาแฟผมในการซื้อลูกกลิ้งผมขอบคุณมาก วันนี้จะแบ่งออกไป 1,500 แล้วเดี๋ยวเราจะ ซื้อของไปตั้งให้กับคนที่เขายังขาดแคลนเนาะเราก็ไม่รู้ใครขาดแคลนไม่ขาดแคลนแต่เหนือสิ่งอื่นใดอ่ะ ผมเห็นบางคนมีแล้วแล้วยังไปเอาเนี่ยแต่เราก็อย่าไปคิดอะไรมาก เราคิดว่า ถ้าผมเป็นคนที่พอจะมีกินหน่อยเราเดือดร้อนนะเดือดร้อนทุกคนนะช่วงเนี้ยแต่ถามว่า ถ้าเราไม่สับไม่ขาดสนจริงๆขอเลยของเหล่าเนี้ยที่ใครเขาไปตั้งไปวางไว้ให้กับ คนที่เขาไม่มีเนี่ยเนาะพยายามอย่าไปแย่งเขาเลยเราให้คนที่เขาขัดสนดีกว่าบางทีเขามีเด็กมีลูกมีหลานบางคนน่าเกลียดมากโอ้โห คุณเล่นหิ้วกันแบบ อันนี้ก็อย่าว่าผมนะเพื่อนพี่น้องๆอย่าว่าไอ้พี่ยอดจะทำแล้วพี่ยอดจะมาพูดอะไรคนจะเอาก็เอาไปบางครั้งเราต้องนึกถึงคนที่เขาไม่มีจริงๆนะ เห็นเยอะครับเห็นมีเยอะแต่ว่า เหนือสิ่งอื่นใดวันนี้มารับบุญด้วยกันเพื่อนเดี๋ยวแจกเงิน 1,500 บาทจากการที่ได้ YouTube แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ พี่ๆน้องๆหลายคนที่ซื้อที่สั่งลูกกลิ้งผมเนาะอันนี้ก็10 กว่านาทีแล้วเดี๋ยวผมจะเล่นหลังต่อ นะครับ มีเสียงอะไรไม่ดีผมไม่อย่าว่าผมเนาะแต่เดี๋ยววันนี้จะส่งของให้นะครับ ตัวลูกกลิ้งนะครับและ เหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณพี่ๆหลายคนที่ลูกกลิ้งเที่ยวนี้ผมช้าไปวันหนึ่งกับที่กำหนดกับพี่ นะ แต่ทุกคนบอกพี่ยอดน้องยอดไม่เป็นไรเข้าใจนะครับ วันนี้เหนือสิ่งอื่นใด หรือใครอยากให้เป็นก๋วยเตี๋ยวหรือใครจะเป็นผัดกะเพราแต่ผัดกะเพราบางทีบ้านที่มีเด็กเด็กกินไม่ได้เดี๋ยวดูก่อนเนาะ อาจจะสั่งก๋วยเตี๋ยวสัก40-50 ถุงไป นะครับ วันนี้เราได้บุญด้วยกันนะครับเหนือสิ่งอื่นใดอย่าคิดว่าเป็นตังผมนะเป็นตังที่พี่ๆน้องๆให้กำลังใจผมนั่นแหละ นะครับ ทำอะไรแล้วมีความสุขเราทำเลย เพราะส่วนหนึ่งที่ผมได้คือน้ำใจจากพี่น้องน้ำใจจากพี่น้องคนไทยให้ผม เราก็จะตอบแทน คนที่เขาไม่มีจริงๆเนาะถ้าคนน่ะผมเชื่อถ้าคนมีจริงๆถ้าเป็นคนที่ ไม่เห็นแก่ได้เขาจะไม่มาเอาของพวกนี้นะครับ โอเคนะครับวันนี้เราพูดคุยกันแค่นี้เนาะ12 นาทีกว่าเข้า13 นาทีก็อย่าว่านานและขอบคุณมากที่ช่วยทำให้ผมมีรายได้จากการติดตามโฆษณาให้ผมนะครับเหนือสิ่งอื่นใด อยากคุยไม่จำเป็นต้องซื้อของทักทายกันได้เลย YOD 6153 นะครับเบอร์โทร 0897981265 หลายๆคนคุยกับผมเรื่องออกกำลังกายผมก็มีความสุขแล้ว นะครับวันนี้แค่นี้พูดดีไม่ดีอย่าว่ากัน เราทำแบบบ้านๆเนาะมีเสียงมอไซค์แทรกอะไรอย่าว่าผมโอเคนะครับสวัสดีครับผม